น้องเติ้ล นายกันตพลกิ่งทอง หรือกระดุม เริ่มเซ็นสัญญากับทีม MiTH ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก่อนหน้านี้กระดุมเนี่ยได้เคยลงเล่นให้กับทีม Alicat Esport และทีม Sharper Esport ซึ่งด้วยสไตล์การเล่น Duelist ที่ดุดันไม่เกรงใจใคร ทำให้เจ้าตัวเนี่ยถูกทาบทามมาอยู่ทีมยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยอย่าง MiTH กระดุมเป็นผู้เล่น Duelist ที่มีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างจะดุดัน มีความแม่นยำ และมี Crosshair Placement ที่ยอดเยี่ยม และสำหรับ Duelist ที่กระดุมเล่นนั้น ก็คงจะหนีไม่พ้น Jett Raze และ Neon ซึ่งเป็นตัวละครที่มี Mobility สูง และประกอบกับเจ้าตัวที่ชื่นชอบในการเล่น Operator ทำให้การตัดเกมหรือการเบรกเกมมักจะมีคุณภาพอยู่เสมอ
อุ้ย ได้
หลังจากที่กระดุมได้เข้ามาเสริมทัพให้กับทางทีม MiTH ก็ได้ลงเล่นให้กับทีมครั้งแรกในรายการ vct สองพันยี่สิบสอง Thailand Stage หนึ่ง Challengers โดยการหยิบ Duelist สุดโปรดอย่างเจตมาอาละวาดแล้วสร้างผลงานให้กับทีม โดยพาทีมจบอันดับที่ สอง หลังจากพ่ายแพ้ให้กับเซอร์เซียอีสปอร์ตด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง
แล้วกระดุมตอนแรกมันจะ ตลอด ตลอด กระดุมก็เลยเอา เอาให้ เก็บเบิร์ไปเฉยเลย ต่อก็เลย การดุมก็เลยเอาให้ ที่อยู่เขาไม่มี point ฮะ ก็เลย
และถ้าให้เราพูดถึงแมตช์แจ้งเกิดสำหรับเจ้าตัวในนาม MiTH แล้วแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นแมตช์ที่ต้องเจอกับ fullsense ในรายการ Valorant Champions Tour สองพันยี่สิบสอง Thailand Stage สอง Challengers ซึ่งเป็นการชิงตั๋วใบสุดท้ายในการเข้าไปเล่นใน เอ แพ็ก Stage สอง Challengers เป็นเกมที่สู้กันสูสีมาก ต้องวัดกันใน map สุดท้ายคือ map Haven เรียกได้ว่าเป็นการออกอาละวาดแบบหยุดไม่อยู่สำหรับแมตช์ที่ตาตรึงใจแบบนี้
พาโดน first ก่อนจากกระดุม พีซีบอกชิป
โอ้โห แล้วกระดุมฮะท่านผู้ชมครับมาแบบนี้ฮะของแบบว่าแน่นๆไปหมดเลยฮะแบบนี้แล้วยังไงต่อท่านผู้ชมครับเปิด smoke มาทั้งซ้ายทั้งขวามาแบบนี้แล้วสุดท้ายโดน combo มาตรงนี้ ตั๋วใบที่สามฮะท่านผู้ชมครับเป็น MiTH
กระดุมได้ลงแข่งในนาม MiTH เรื่อยมา และได้สร้างผลงานไว้มากมาย ด้วยสไตล์การเล่น Duelist ที่ดุดัน ทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีเรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด จากราวที่เล่นทั้งหมด สี่พันหกร้อยสิบสี่ ราว Average Combat Score อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่ง Average Damage per round อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดสอง และเปอร์เซ็นต์การฆ่า การช่วยเหลือ การเอาชีวิตรอด และการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีเปอร์เซ็นต์ First Blood อยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยเปอร์เซ็นต์การยิงศีรษะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ธรรมดาสำหรับดาวรุ่งมากฝีมือคนนี้
เดินมาแฟดเฮิร์บใส่ดูโอ้โห
โอ้โห โอ้โห อันนี้ run it back นะ
และในปีนี้ด้วยความเดือดจัดของ KADOOM และเพื่อนร่วมทีมทำให้ MiTH เนี่ยมีคะแนนนำอยู่ที่หัวตารางของคะแนนรายการ Valorant Challengers สองพันยี่สิบสาม Thailand Split หนึ่ง โดยมีสกอร์อยู่ที่ เจ็ดต่อศูนย์ เรียกได้ว่าเป็นสกอร์ไร้พ่ายที่ยังไม่แพ้ใครมาก่อน ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่ากว่าจะถึงในรอบ final MiTH เนี่ยจะยังคงรักษาสกอร์ที่สวยๆแบบนี้ต่อไปได้หรือไม่ สามารถติดตาม KADOOM ได้ในรายการแข่งขัน Valorant Challengers สองพันยี่สิบสาม Thailand Split หนึ่ง ในวันที่ สิบ มีนาคมนี้ ซึ่ง MiTH เนี่ยต้องเจอกับ Attack All Around เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของเจ้า KADOOM หรือทีม MiTH ก็อย่าพลาด อย่าลืมไปคอยเชียร์และให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง LOGA Variety และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารหรือคลิปบันเทิงใหม่ๆจากเรา และสำหรับ Player Profile คลิปต่อไปจะเป็นใครนั้น รอติดตามกันด้วยนะครับ ไป
จ่าย fault line break เอาไว้ไหมแล้วโชว์สต็อปเปอร์มา
แล้วไป เออ
ได้ไปหนึ่งครับ KADOOM ครับ เก็บไปได้แล้วรู้แน่นอนครับอยู่บีเบ
อ้าว
แล้วยังไงชาร่าเก็บกล้องอเลสไปเหลือสามเท่าครับตรงนี้แล้วจะมีคนมา แล้วเป็น
โอ้
KADOOM เก็บชาร่าไป แล้วตรงนี้มาลามิแซกยังได้อยู่ แล้ว KADOOM วิกฤตแล้วแอทเทลดาว
โอ้ อาโลนฟิล
คนเดียวเป็น KADOOM เก็บสี่ครับ
ไม่ไหว
โอ้โห